เมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้โอกาสพี่น้องมุสลิมทุกคนอยู่ในเดือนเราะมฎอนแล้ว แน่นอนว่ามีความดีต่างๆมากมายที่เราสามารถที่จะปฏิบัติได้ ไม่ว่าจะเป็นการละหมาด การอ่านอัลกุรอาน การซิกรุลลอฮ์ หรือการกระทำความดีอื่นๆอีกมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอกับพี่น้อง เพื่อที่จะเรานั้นจะได้ รับความดีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้นในเดือนเราะมฎอน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นบุคคลที่มีความใจบุญอย่างมากในเดือนเราะมฎอน เป็นบุคคลที่มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อบรรดามุสลิมต่อบรรดาซอฮาบะห์ และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเป็นผู้ที่ช่วยเหลือผู้อื่น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าคนคนหนึ่งจะยังไม่ถือว่าเขานั้นเป็นผู้ศรัทธา ในสภาพที่อะไรครับเขาเนี่ยนอนหลับในสภาพที่เขานั้นอิ่มท้องอิ่มจากการกินแต่กลับปล่อยให้บรรดามุสลิมมุมินคนอื่นนั้นหิวโซ นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริมให้บรรดาพี่น้องมุสลิมนั้นช่วยเหลือกันจากคนที่เขานั้นไม่มีอันจะกินจากคนที่เขานั้นนอนหลับในสภาพที่หิวสิ่งที่เหมาะสมที่สุดสำหรับพวกเรามุสลิมผู้ศรัทธาที่มีความสามารถที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้นั่นก็คือการแจกจ่ายการให้อาหารหรือการช่วยเหลืออาหารละศิลอดให้กับพวกเขาคนที่ ไม่มีอันจะกินนะครับเพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นบุคคลที่ใจบุญที่สุด ฉะนั้นแล้วพี่น้องครับส่งเสริมให้พี่น้องทั้งหลายนั้นได้ใช้โอกาสเดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะสมที่สุดที่เราควรที่จะส่งเสริมนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการแจกจ่ายอาหารให้กับคนยากไร้คนยากจน เพราะว่าการให้อาหารแก่คนคนหนึ่งที่เขาถือศีลอดนั้น เราจะได้รับผลบุญ เท่ากับผู้ที่ถือศีลอด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอย่างไรพี่น้องครับมัลฟัตตรซาอิมากุติบะละฮูมิสลุอัจริ อิลลาอันนะฮูลายังกุซุมินอัจริซาอิมิชัย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงความประเสริฐของผู้ที่แจกจ่ายอาหารแก่ผู้ที่ถือศีลอดในเดือนเราะมฎอน ผู้ใดที่ให้อาหารแก่ผู้ที่ถือศีลอด เขาก็จะได้รับผลบุญเท่ากับผู้ที่ถือศีลอดโดยที่ผลบุญของผู้ที่ถือศีลอดจะไม่ลดน้อยลงแต่อย่างใด นี่เป็นหนึ่งในความประเสริฐของเดือนเราะมฎอนพี่น้องครับไม่มีในเดือนอื่นนะครับเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า ผู้ใดที่ให้อาหารแก่ผู้ที่ถือศีลอด คนที่ให้นี่แหละจะได้รับผลบุญเท่ากับคนที่เขาละศีลอด อาหารที่เราให้ไปนี่เป็นหนึ่งในความดีที่เราสามารถที่จะกระทำได้พี่น้องครับเราซื้ออาหารถุงหนึ่งเราซื้อของหวานขนมปังอะไรก็ได้ที่เป็นอาหารให้กับเขาในการละศีลอด วันนี้เราซื้ออาหาร สิบ บาท ยี่สิบ บาท ซื้อน้ำซื้ออินทผลัมให้เขาทุกอย่างที่เขาละศีลอดพี่น้องครับที่เราเอาให้เขาเนี่ย เราก็จะได้ผลบุญเท่ากับคนที่ถือศีลอดซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องครับนี่เป็นความดีอย่างมากมายที่เราสามารถที่จะกระทำได้ตลอดจนเดือนเราะมฎอน นะครับฉะนั้นขอส่งเสริมต่อพี่น้องนะครับมีพี่น้องมุสลิมของเรามากมายที่ยังไม่มีอาหารจะกินยังไม่มีอาหารไม่มีข้าว ของที่จะลุกขึ้นมากินข้าวซะฮูรนะครับและขอเป็นการส่งเสริมที่จะให้พี่น้องที่มีความสามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องคนอื่นได้ก็ ส่งเสริมที่จะกระทำในเดือนเราะมฎอนซึ่งเป็นโอกาสวาระเวลาที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราทั้งหลาย